คุณอนุพันธ์เชิญครับ
ครับคุณบัญชาครับกลับมาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับการยกร่างรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับที่ได้มีการพิจารณาในภาคที่4นะครับว่าด้วยเรื่องของการปฏิรูปเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและการสร้างความปรองดองเป็นวันที่2โดยในวันนี้นะครับที่ประชุมได้มีการเริ่มพิจารณาในเรื่องของการปฏิรูปด้านการศึกษาก่อนครับ ครับที่ประชุมของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับเพื่อพิจารณารัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราในภาคที่4การปฏิรูปและการสร้างความปรองดองมี2หมวดประกอบด้วยการปฏิรูปเพื่อลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมและการสร้างความปรองดองโดยจะมีการพิจารณาตลอดทั้งสัปดาห์นี้ซึ่งในภาคที่4นะครับได้มีการพิจารณาไปแล้วคือบทบัญญัติในภาคนี้ก่อให้เกิดหน้าที่แก่รัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงานและพลเมืองที่ต้องจัดให้มีการปฏิรูปและการสร้างความปรองดองตามหลักการและระยะเวลาที่กำหนดในรัฐธรรมนูญนี้และความในภาคนี้ให้สิ้นผลบังคับใช้ในวันถัดจากที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ครบ5ปีเว้นแต่มีพลเมืองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า 50,000 คนรัฐสภาหรือครม.เสนอจัดให้มีการออกเสียงประชามติให้บทบัญญัติในภาคนี้คงใช้บังคับอยู่ต่อซึ่งต้องไม่เกิน5ปีนับแต่วันที่มีพลเมืองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยเสียงข้างมากออกเสียงประชามติเห็นชอบ โดยในวันนี้นะครับจะมีการพิจารณาเรื่องของการปฏิรูปด้านพลังงานการปฏิรูปแรงงานการปฏิรูปวัฒนธรรมการปฏิรูปทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการปฏิรูปด้านการศึกษาต่อจากเมื่อวานนะครับที่ได้มีการผ่านการพิจารณาเรื่องการปฏิรูปด้านสาธารณสุขและการปฏิรูปด้านการบริหารราชการแผ่นดินไปแล้วโดยในที่ประชุมวันนี้นะครับได้มีการเริ่มพิจารณาเรื่องการปฏิรูปด้านการศึกษาที่ได้มีการตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมาดูแลทำให้มีกรรมาธิการหลายคนมีความเป็นห่วงเรื่องการทำงานและงบประมาณและในการสนับสนุนด้านการศึกษาตั้งแต่แรกเข้าไปจนจบนั้นอยากให้มีความสอดคล้องกับตลาดแรงงานซึ่งที่ประชุมนะครับมีความกังวลว่าการกำหนดการแบบนี้จะเป็นไปไม่ได้ โดยรองประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญคนที่3สุจิตบุญบงการได้มีการบอกก่อนการเข้าประชุมนะครับว่าสำหรับร่างรัฐธรรมนูญในมาตราที่เกี่ยวข้องกับการเมืองยอมรับว่ามีการปรับเนื้อหาใหม่เช่นกำหนดให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งต้องสังกัดพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองจากเดิมที่กำหนดให้ลงสมัครได้โดยอิสระมีเหตุผลสำคัญเพื่อตัดปัญหาที่อาจก่อให้เกิดนะครับผลกับการเลือกตั้งที่ให้ได้มาจำนวนสสในสภานอกจากนั้นนะครับเมื่อกำหนดให้สสบัญชีรายชื่อแบบรายภาคนะครับจำนวน6ภาค หากไม่ได้กำหนดให้สังกัดพรรคอาจมีความลักลั่นนะครับต่อการได้มาเป็นสส และในส่วนสัปดาห์หน้านะครับในตั้งแต่วันที่23กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะเป็นการหารือเกี่ยวกับการยกร่างรัฐธรรมนูญหมวดผู้นำทางการเมืองที่ดีและสถาบันทางการเมืองโดยจะมีการประชุมหารือกันที่พัทยาจังหวัดชลบุรีทั้งสัปดาห์ครับ ครับนี่คือความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการยกร่างรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับช่วงนี้กลับไปที่คุณบัญชาครับ